สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพอกันทางช่องลุงวิมลคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเป็นเสาร์วันเสาร์ที่7บ่ เดือนกุมภาพันธ์2569พี่น้อง ก็พามาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือทางอัน บ้านโคกเจริญอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ก็พาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคางัวราคาควายเมื่อนี้งัวเขาหลายเด้พี่น้องมื้อนี้ งัวหลายหลายพี่น้องคนก็หลายเด้ตลาดโคกเจริญนี่ ขายของดีพี่น้องงัวช่วงนี้ราคาก็ดีในห้างในห้อยเขามาหลายมาพี่น้องเบิ่งน้ำกันเป็นยังไงก็ได้ คนแตกงัวเงี้ยเงี้ยอยู่เนาะ พวกนี้พุ่นนะ ทั้งงัวทั้งควาย ผู้ใหญ่บ้านได้จักเที่ยวแล้วมื้อนี้
เที่ยวนึงครับ
เที่ยวนึงแล้วเนาะ สายเนื้อพี่น้องสายเขียงผู้ใหญ่บ้าน ได้เที่ยวนึงแล้วว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อนึงเรียน 2-3 เที่ยวพุ่นเด้ ฮะ รถก็หลายเด้พี่น้องรถหลาย หลายทั้งงัวทั้งควายอยู่แล้ว มื้อวันเสาร์นี่หลายทุกอย่าง
สามพันบ่ได้
ควายก็มีงัวก็มี ผู้ใดอยากได้งัวได้ควายไปเลี้ยงมาเบิ่งเอาพี่น้อง หรือว่าอยากขายก็ได้แต่ว่าอย่ามาสายเด้อพี่น้องเด้อมันมาสายเบิดก่อนเด้ พวกนี้พุ่นนะ เบิ่งงัวโลด ขายง่ายปานขายงัวเนาะ <laughs> หลายปานไหนล่ะราคามันล่ะ
9,500ครับ
29,500พุ่นน่ะไป ให้ไทบ้านเลี้ยงมันล้วนไว้เขาก็มาขายให้เพิ่นเพิ่นจังบ่ได้มายาก ไทบ้านมีแต่ที่เลี้ยงอย่างเดียวบ่ต้องเอามาดอก ให้นายฮ้อยเพิ่นไปมาขายให้ จักพันจักหมื่นล่ะนี่
13,000ครับ
13,000เนาะ
ครับ
13,000 บาทพี่น้องเพิ่นขายเรียบร้อยแล้ว ควายงามผู้ใดเขาพ่อบอกเบนบ่นี่แม่นพ่อบอกเบนบ่ แม่นเนาะ พ่อบอกเบนพี่น้องควายงามไปอยู่ไสพ่อบอกเบนอยู่ไสล่ะบัด โอ้หนาโหนกดีเด้เนาะ แม่สาวพี่น้อง แม่สาวแม่นางเด้นี่นางใหญ่พี่น้องเมื่อนางหน่อยเด้ ของพ่อบอกเบน ลูกอีหยังล่ะนี่
ลูกภูเขาไฟ
โอ้ภูเขาไฟมันสมแล้วไปนี่
ยังครับ
เพิ่นว่ายังบ่สมอยู่
ผสมแล้วจักน้อยก็ผสมได้
ราคาหลายปานใดล่ะ
75,000
75,000สูงเท่าไหร่ฮะ
145
เพิ่นว่าสูง145ว่าซั่น ภูเขาไฟเนาะ
ภูเขาไฟเอกสารครบ
นี่พี่น้อง มีครบเบิดพี่น้องเอกสารมีหลอดมีหยัง ราคา 75,000
75,000
นี่พี่น้องราคาห้องต่อรองได้มาจากตัวมื้อนี่
ตัวเดียวครับตัวเดียว
มาตัวเดียวถึงแขนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาหาพ่อเป็นโหลดเบอร์ติดต่อเขาศูนย์หยังเนาะ
081
081
896
896
6893
6893
ออกเป็นตัวงามครับ
เอาพี่น้องผู้ใดอยากได้ควายงามโทรเข้ามา เดี๋ยวเพิ่นจัดส่งให้เนาะ
ช่วงตาแต้มแก้มจ้ำอ่องก้อสองอ่องพวก
งาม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  แข้งขาก็ดีพี่น้อง
มาคอก็มาแข็งชายบักต้นตัด
โอ้สายบักต้นตัดอีกต่างหากเพิ่นว่าเอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้องขายดีได้มื้อนี่ทั้งงัวทั้งควายพุ่นเขาเจ้าขนขึ้นไป ทั้งเทิงพุ่นเขาเจ้ามีรถรับส่งรับอันขึ้นเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าขึ้นไปส่งเทิงพุ่น มื้อนี่ขายดีเป็นแต่นาย ราคาก็ดีได้มื้อนี่เนาะ บ่ขายง่ายปานขายงัวเนาะ โอ้อิหยังก็ขายบ่ง่ายปานขายงัวพี่น้องขายมันขายดีขายง่ายเพื่อละบ่ลี จักบาท โอ้ห้องห่างค่ำ โอ้ข้างบ่มันค่ำ ห้องห่างค่ำ ห่างข้าง เพิ่นห้องไว้30,000โอ้ตัวละบ่ ว่านึกว่ามันสองตัว30,000ว่าแม่นเนาะ เพิ่นว่าตัวละ30,000พี่น้อง ห้องห่างค่ำเพิ่นน่ะบ่อยู่ห่างข้างบ่มันค่ำนี่พี่น้องเพิ่นว่าตัวละ30,000 30,000ว่าซั่น ตัวนี้ก็งามอยู่บักเถิก สายเนื้อพี่น้อง แม่ลูก แม่ลูกนี่30,000เพิ่นว่า สงสัยสิเป็นลูกแรกเนาะ30,000เพิ่นว่าไปเลย โอ้ยจะรุ่นใหญ่ๆเลย จักบาทละป่าเพิ่นว่าเนี่ย สองตัวนี่บ่ โอ้เพิ่นให้เท่าไหร่เวียด โอ้เกือบฮอดแสนละ โอ้เพิ่นจะได้ตัวละเพิ่นจะได้100,000ทั้งไผล่ะ โอ้งัวขุนหมอนำโอ้ บึกบึกเลย ตัวนั้นบ่ตัวนั้นใหญ่บ่ งัวขุน เพิ่นว่าจะได้แสนเวียดกำลังส้มอยู่ นี่พี่น้อง นี่ ใหญ่ๆเลยนี่ โอ้ เพิ่นอยากได้แสนว่าซั่น สองตัวแสน สองตัวแสนว่าซั่นเพิ่นว่า แม่ลูกนี่งามๆแหม จักราคาจักบาทบ่ฮู้ โอ้ลูกแดงดีอยู่นี่ ลูกสีแดงดีอยู่ เป็นงัวแม่ลูกพี่น้อง แต่ว่าเจ้าของบ่อยู่เด้อบ้านที่นี่ นะบ่เป็นหยังบ่อยู่ก็บ่ได้ถาม ครับผม แม่ลูกพี่น้องงามๆเลย38บาทติ
36
โอ้ราคา36,000นี่ลูกแม่พี่น้อง
ลูกแม่
ลูกจักตัวหึ
ว้ายนี่ลูกเนี่ยตัวที่สองตัวที่
ลูกตัวที่สองในท้องก็มีอีกแล้ว
ว้ายสัดเจนเลย
นี่พี่น้องแม่ลูก
อย่างงาม
ราคาห้องต่อรองใช้อีกหมู่หนึง
หมู่นึงก็แถวนี้แหละครับ
โอ้แถวนี้เนาะแม่นี่
แม่นี่ก็จะได้23ครับ
เพิ่นว่า23เป็นงัวเอฟ
นี่ก็ตัวละ13,500
โอ้อะฟังเนี่ยตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะ
กว่าบาทครับท้องชัดเจน
นี่พี่น้อง
เนี่ยขึ้นไปออกลูกเลย
เพิ่นว่า13,500เนาะ ราคาเดียวกันบ่นี่
เดียวกันมันเทียบ
นี่พี่น้องราคาเดียวกัน ราคาเดียวกันเบิด
ครับ
ผู้ใดมักตัวใดเลือกเอาเลยพี่น้องนี่
เท่านี้ละ
นี่เนาะ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองนำเพิ่นเด้อพี่น้อง
25,000
นี่ 25,000 เพิ่นว่า
ครับ ท้องชัดเจนพร้อม
งวดท้องพี่น้อง เอาผู้ใดสนใจก็จังโทรเข้ามาเด้อ อันนี้เด้บัดนี้
คือกันครับ
ราคาหลายไปเลยตัวนี้
ตัวละ 2,000 เบิดครับ สาม
โอ้ นี่ 2,000 พี่น้อง ตัวละ 2,000 สามตัว 12,000 ราคายังต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อได้อีก
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์ใดเนาะ
083
083
131
131
8275 ครับ
8275 เอาพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ
งัวเล็กก็มีครับ
งัวน้อยก็มี ตีรุ่นน้อยๆ เจ๊จิ๋วก็มี เอาโทรเข้ามาสอบถามเอาพี่น้อง อันแม่น่ะเป็นตาเลี้ยง แม่ลูกน่ะงามๆ เลย อันหมู่นี่ก็แม่ม่านเบิดแล้ว รอคลอด รอคลอดพี่น้อง เอาสนใจโทรเข้ามาสอบถามมึงเอาพี่น้อง ครับผม ครับผม เท่าไหร่ล่ะตาสมแม่ลูกนี่ 30,000 สี่ตัวนี่ เพิ่นว่า 30,000 หน่อยๆ เด้อพี่น้องนี่ สี่ตัวนี่บ่แม่นสองเด้ นี่ สี่ตัว แม่ลูก แม่ลูก ก็สิถืกตัวละ 15 หน่อยๆ นี่เนาะ นี่พี่น้อง สายเลี้ยง งัวลาด งัวไทยเฮานี่ล่ะ 30,000 เท่าใด โอ้ 32,000 ราคาฮ้องต่อได้เนาะ เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์ใดเนาะ ศูนย์หยังล่ะ 096 415 933 นี่พี่น้อง 933 อีกสาม สองตัวเนาะ สุดท้าย สาม สามตัวสุดท้าย อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้าย สาม สามตัวเด้อ นี่ เอาโทรเข้ามาพี่น้อง โอ้ จักบาทล่ะขายนั่น 5,500 บาท นี่พี่น้อง ไป เพิก ไป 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 จักบาทละเวียดเอานี่
เวียดเอา 6,000
26 บ่ <laughs> นึกว่ามัน 26 แม่ลูก เขาเอาแต่แม่ 16 ลูกมันยังจักบาทละลูกมันนี่
ก็ 26 นั่นล่ะ 16 กับหมื่น
กับหมื่นเนาะ โอ้ นี่ลูกมันนี่ ลูกมัน 10,000 อันนี้พี่น้องนี่ โอ้ แขก
มันขาย 10,300
10,300 เหรอ ขายเรียบร้อย นี่
ไปหาซื้อนำบ้านก็ 7,000 เขาว่าแต่ว่ามันบ่ได้ของเขา
โอ้ เจ็ด บ่ได้ของเขา เขาบ่ขายให้ ไป เอาไปส่งเวียด
ขายแล้ว
โอ้ย รถหักแล้ว โอ้ย รถเสี่ยทองหักเครื่อง <laughs> ทองคำลำซิ่ง โอ้
ไม่ได้ทุน
บ่ได้ทุนบ่ โอ้ แม่นางไผล่ะนี่ คือคักแท้วะ ของห้อยพินบ่
เออ ว่า 19
เวียดให้หลายปานใดล่ะ 8,500 บ่ได้ บ่ได้
อ๋อ 8,500
มันไม่ถึงทุน
นั่นน่ะ
เออ
จริง
จริง จริง จริง บวกเข้าไป จบ
700
เอาเลย เอาเลยบาทนี่
เอาที่เลย
เอาเลย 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 นำไป นำไป โอ้ย มันแพงแล้วเหรอ ขออีก เอางัวก็จากหนีบาทนี่ คนไปคุ้มมาเงินอยู่งัวไปจากหนีบาทนี่ มันแฟงแล้วเวียดว่าแฟง เวียดว่าแฟงเวียดว่าแฟงขาย มันพอขายแล้วล่ะดันเด้บัดสุดท้ายโยนผ่าแล้วไอ้นี่แม่ โอ้ลูกกกหางบางใหญ่ยักษ์ของไผพี่น้อง บ่เห็นเจ้าของเขาเจ้า โอ้บ่เห็นเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ รถคันน้อยรถคันใหญ่ไปเอาของ บาดนี้ได้ใส่รถคันน้อยมายัดของมายัดหลายบ่ได้บาดนี้มาขายลูกค้าบ่พอลูกค้า ลูกค้าสิค้าฮอดกันบาดนี้นี่พี่น้อง บ่มีเด้อของเบิดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ แม็กไปส่งก่อนกาแฟให้พ่อใหญ่มนต์ไว้โอ้เล่ใหญ่เล่ใหญ่ เล่บักใหญ่ๆพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้มีใครหมายป่องตัวนี้ พอพี่น่ะไปขายบ่
เอาไปคืนรถ
เอาจักบาทแล้วนั่น นั่น โอ้10,000ราคาขายบ่10,000นี่ โอ้ขายแล้ว10,000เพิ่นว่าไปขึ้นรถให้เขาเจ้าว่าซั่นตัวละหมื่นเนาะ เพิ่นว่าตัวละหมื่นละหมื่นว่าซั่นว่าก็หลายคนก็หลายคนก็ขายดีพร้อม ควายขายจนเกลี้ยงเว้ย โอ้แม่ลูกไผล่ะนี่ ห้องห้อยพิษนี่บ่ลูกแดงๆนี่บ่
แม่นี่ลูกตัวนี้
โอ้มันเป็นโคมนี้โอ้นี่แม่แดงลูกแดง
ครับ
ลูกแม่บ่ตัวนี้ โคมเท่าใดนี่
ผมเศร้าครับ
เศร้าเศร้าต้นเศร้าเพียงๆนี่บ่
ตัวนี้เศร้าสองครับตัวนี้เศร้า
โอ้อันนี้แม่นี่ลูกแดงๆนี่เศร้า
ครับ
ตัวนี้สัตว์เศร้าสองโอ้งามๆเลยตัวลูกมันบ่ขายบ่
แยกไว้ครับผม
โอ้บ่แยก อันนี้เศร้าสองเด้อพี่น้องเด้อเศร้าสอง แม่มันก็สิสูงประมาณ135เนาะ ทั้งสองอันหนึ่งเศร้าสองอันหนึ่งเศร้าเนาะ
ครับ
นี่ของห้อยพิษผู้ใดสนใจโทรมา
ขายได้บาทที่ขาวน่ะ
เบอร์
เมียที่ขาว
063
063
261
261
2986
2986นี่โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้เจ้าของเพิ่นนี่เด้เพิ่นว่าเศร้าสองแม่ลูก
ไหนมา
ให้มาโลดเหรอ
คุยว่าสอ
13,000เนาะ นี่พี่น้องราคา13,000มันขายกัน 13,000
300 ลุด500บ่จะไปมันลุดหลายบางทีมันเจ้าสิให้เจ้าเลี้ยตัวมันบอกพิษนี่8,700บ่8,700มาสิเอาเงินมาให้
ได้หยัง
เอา8,700ขายบ่พิษ
ขายจบแซงเขาไปให้ไป
ไปต้องเอามาลุดแล้ว
แม่ลูกบอก
แกแซงแซงไปนะ
กินทั้งสองทางเด้กินทั้งสองทางเด้ กินทั้งสองทาง
ไปเอาก็ได้
โอ้
มือมันไหนมือมันนั้นเดินแล้ว
เอาขึ้นรถ
แบบไม่สิมาก้อน
ซื้อกันแล้วซื้อกันแล้ว
มาเว้าเลยจะมากวน
จะกวนที่
ไม่เห็นแบบไม่สิแบบก้อนแล้วพักกันหนีหนีเรานี่กันบ่ได้
เออ
แล้วก็โยกผู้ขาย
ไปเอาไปหนีรถ
เอาไปขึ้นรถดิ โอ้ ไปขาย แม่ลูก18เท่าใดก็คือพญาฤทธิ์18เท่าใด
18,700มัน
โอ้
บ่ถือบ่แพงหรอก
บ่ถือว่าแพงผู้ซื้อกับผู้ซื้อเนาะ ผู้ขายกับผู้ขาย โอ้แม่ลูกแดงๆเลยนี่ แม่กับลูกลูกแดงๆเลย แม่ลูก จักบาทละพ่อปีแม่ลูก จักบาทละแม่ลูก ฮะ บ่ได้ยิน เท่าไหร่ราคาแม่ลูก โอ้37,000แม่กับลูก ลูกมันจะบาทบัดนี้ โอ้ลูก15,000อ้าวลูกห้องหาแม่บัด37,000พี่น้องแม่กับลูกหันสิเอาแต่ลูกมันเพิ่นขาย15 15 37,000โอ้ เอามันคือวนเสียตัวนี้แม่ แม่ไปใส่มันหลงแม่มันเลยล่ะ37,000เพิ่นว่าพี่น้อง เพิ่นต่อราคากันอยู่ เพิ่นให้หลายไปหลายใหญ่นะ โตจะเอาแต่ลูก
จะขายแก่นี่มันขาดที่
เอาโพดวันอังคารวันอังคารเหมาไว้100ไร่พุ่น เทิกน้อยไผล่ะเพราะไรนี่เทิกน้อยไผล่ะนี่
หมื่นหนึ่งของเงิน
หมื่นเท่าไหร่นี่
เขาเจ้าห้อง10,000อีพ่อ
โอ้10,000ห้องบางขาย
ได้พันใหม่ได้
พันโอ้พันบ่มีหาง
ครับพันมาใหม่ครับ
เอ้า โอ้ โอ้ยหัวโอ้พันนี่บ่มีหางเนาะ
ครับพันใหม่
ห้องไว้10,000
ครับ
พันมีหางสิแพงกว่านี้เนาะ โอ้มันเป็นธรรมชาติมันเนาะ มันบ่มีห้อยปาดห้อยหยังได้นี่ เกิดมาก็บ่มีหางโลด โอ้ได้การไป มีของแปลกๆให้เบิ่งพี่น้อง เอาไปอ้อมพาสิคนสิเบิ่งบ่ฮะ บ่ โอ้ เนาะเนื้อมันดีเนาะ เพิ่นว่า10,000ว่าซั่นมันหันบ่ได้หางมาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าได้แต่โตได้หางบ่ได้เด้ <laughs> นี่เป็น จักบาทละนี่ เล่น่าจะแพงเล่เนาะ
ติดบีดมัน
โอ้บีดมาสเตอร์อย่างดีเพิ่นตัวนี้ติดบีดเท่าใดราคามัน
ผมเสีย12
โอ้12ล่ะ พี่น้องบีดนี่แพงเด้อสิบอกให้เด้อ เป็นบีดแมตเตอร์เพิ่นว่ามันบ่แม่นบีดแท้มันติดเนาะติดบีดเนาะ ซื้อมา12ล่ะ ขายเท่าไหร่บัดขายบัดนี่
ขาย ได้เนี่ยก็ขาย
โอ้ได้กำไรนิดหน่อยก็เอารถเนาะเอาผู้ใดสนใจสายบีดเพิ่นน้อง เพิ่นว่ามันติดบีดว่าซั่น เพิ่นซื้อมาแล้ว12ให้กำไรเพิ่นโลดเบอร์เฮาเบอร์ใดละบาทนี่
ผมเสียอยู่นี่นะ
ศูนย์หยังล่ะเบอร์
082
082
22
22
932
932 78นี่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาแล้ว12อันจะได้ก็ให้กำไรเพิ่นมันยังขายให้พี่น้องนี่ อันบ่มีกำไรเพิ่นบ่ขายเด้อ จักบาทละของเจ้านี่
โอ้ยอยากได้12,500นะ
โอ้ตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวนั้นเนาะ อันนี้12,500
เอาหายใจ
แม่นางแต่ว่าออกลายๆจังหน่อยลูกบักซี่ลายบ่
ที่ได้
เนาะ12,500ราคาห้องเนาะ
ราคาสิเอารวด
โอ้ราคาเอาเลยบ่อันแม่ลูกนี่เด้ซั่น
แม่ลูกเท่าหา
โอ้อันนี้25แม่ลูก25ลูกแม่บ่ล่ะ
ลูกแม่
ลูกแม่ย่างดีเพิ่นว่านี่พี่น้อง ราคา25,000ราคาห้องต่อรองได้ ของพอแผงเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์หยังเนาะ
081
081
963
963
2748
2748เอาผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามา แม่นางก็มีแม่ลูกก็มีพี่น้อง นี่ เอา โทรเข้ามาขายแล้วบ่สุดโปรนี่
ขายแล้วครับขายแล้ว
โอ้ขายหลายไปไหนแล้วนี่12ให้โปรขึ้นบ่ล่ะ
พ่อตัวนี้เพื่อนเนี่ย
12เพิ่นว่า สุดโปรเพิ่นว่า จักบาทเนาะนี่เนาะ แต่หูอยู่เลยซื้อไปให้ร้านเล่นพี่น้องมันจักพันนี่3,000บ่หรือ4,000 3,000น่ะมั้งซ้ำนี่ มันบ่แพงดอก หัวน้อยอยู่ แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเพิ่น ขายจักบาทละแขกนี่
ขาย12ครับ
12ว่าซั่นเพิ่นว่า
เป็นแต่พอสื่อเนาะ
โอ้12
ขุนแล้ว
โอ้บ่ห่างเนตรบ่12
ว่าเขาได้ยาแล้วเลยไปขุน
โอ้เอาไปขุนเนาะ
22
กลับมากับบัก3-4 หมื่นพุ่นแล้วขุนแล้ว
ขุน3 เดือนเด็ก22
โอ้เรามีห้ำหลายได้เรา
ขุนว่าขุนอยู่แล้วของ
เราเป็นสูตรของเรา
โอ้ยเราเร็ว
เออทางพันมื้อนี้เรียกปากรูปแล้ว
เหลือตัวนึง
ใช้ตัวไหนล่ะ โอ้มันม่านบ่นี่
เอาเหรียญมาอยู่น้ำ
โอ้เท่าไหร่ล่ะ
ค่าใช้จ่ายก็ยังโทรหา
เดือนนี้นะ
อ๋อสิออกเดือนมีนานี่ว่าติจักบาทล่ะ
เพราะว่ามองสิขายมันหมด
มองเอาโลดนั่น
12,500
โอ้มองเอาเลยพี่น้องเพิ่นว่าบ่ให้ต่อเลย12,500ราคาเอาเลยเนาะ
เอาเลย
ผู้ใดอยากได้เพราะมันม่านแล้วเนาะ ซื้อหนึ่งได้สอง ประกันให้เพิ่นบ่ล่ะ
โอ้ย
บ่แม่นว่าขายงัวม่านไปฮอดแล้ว
เพราะว่า โอนนี่เขาให้
โอ้ประกันอยู่เนาะเขาทับหำนี่เบิดมันบ่ม่านนั่นหำเจ้าเอาหำประกันไว้เด้เออ ราคา12เอาใครหำประกันไว้เขาบ่เอาค้อนเขาใส่งัวยันเคลื่อนห้อยอ้วนนั่นเด้ โอ้ราคานี่บ่ต้องต่อเนาะ
ก็เอาหำไปใส่
เบอร์เฮาศูนย์หยังล่ะบัดนี้
098
09หยังก็
098
098
920
920
5529
5529เพิ่นเอาไข่หำประกันไว้เลยนะประมาณนี่เพิ่นได้ทับเลยนี่ ขายตัวจักบาทนี่
8,000
8,000บ่นี่ โอ้เพิ่นขายตัวละ 8,000 แม่เบิดบ่
ตีใส่กันก็ทั้งสามตัว
โอ้สามเฉลี่ยใส่กันสามตัวนั่นตัวละ8 8 8พุ่นตัวหนึง พุ่น
7
ฮะ
8 3
ตัวละ 8,000 เนาะตีตัว 8,000 เพิ่นว่าเพิ่นขายแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้สายขุนตัวนี้เอาเมื่อเลือกไปขายนี่
เอาเมื่อครับ
คือเอาเมื่อ
บ่ได้ขาย
โอ้
50,000ไป
ห้องหลายไปเลยล่ะบัดนี้
ห้อง36
36,000
35
เขาจะขาย 35เขาให้หลายไปเลยเวียดนาม
เวียดนามให้32
โอ้ยังหลายเติบเนาะ
ครับ
เมื่อสักก่อน
เมื่อเขาก่อน
ได้นักกินแล้วไปล่ะ
นี่แหละครับ
มีแหละเนาะ <laughs> มันสิขึ้นให้บ่ล่ะ 36,000บ่ขายนั่น
ขาย 35,000
โอ้เพิ่นห้องไว้ 36,000 ซื้อ 35,000ก็ขายเพิ่นว่า
แต่ว่าบ่ส่งมาเอา
ผมมาเอาเองเนาะ
แค่ 30,000 ซื้อเพิ่นบ่ขาย
30,000 ซื้อนี่ขายบ่เพิ่นให้นี่
บ่
บ่ขายเพิ่นว่า
สิขายอยู่เพิ่นบ่
ผู้ใดก็บ่ขาย
บ่ขายให้ได้ 35,000ละมาซื้อรถ นี่เบอร์เดียวบัดนี่
089
089
077
077
0304
0304เอาพี่น้องสายเนื้อสายเนื้อเป็นการเป็นงานเนาะขึ้นบ้านใหม่เสาลงหลุมมาเอารถเนาะ
แม่นครับ
แล้วเอางานเลยพี่น้องนี่ราคานี่ มาเอาพี่น้องมาเอาโทษด่วนๆเด้อราคามันบัด ให้กันไล่ไปได้แล้วนี่
ผมซื้อ 36ไหมครับ
โอ้ 36,000
ครับผมสิขาย 36,500 นี่
โอ้เอาก็ได้500เอาจะจ่อรถนี่
งาน
นี่ผู้ใดอยากได้ละมาเอารถนี่ จะจ่อเลยเพิ่นว่าซื้อมาแล้ว 36,000
ครับ
ที่ขาย 36,500 บาท
ครับ
นี่เอากำไร500เบอร์เด้บาทนี่
087
087
222
222
8315
8315ด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อสายเนื้อสายเนื้อ เอาโทรเข้ามาโทรเข้ามา เนื้อหลายขนาดเนื้อเหลือๆเลยพี่น้องนี่เป็นการเป็นงานนี่ตัวเดียวนี่จบเลยนี่ ในห้างเขาเจ้าเขามาซื้อวันเสาร์นี่ อันนี้ยังหน่อยข้างในพอดีเด้พี่น้องฟังข้างนอกพอดีเป็นตับอยู่พุ่น ซื้อฟังนี่ซื้องัวอย่างเดียว ซื้อแต่งัวฟังนี่เขาเจ้ามาซื้อเล็กน้อยมาเช้าแล่นลัดรถเลยเป็นเศร้าคนแล้ว แต่ข้างเทิงพุ่นก็บ่นี่หน่อยแล้วจะพากันไปเบิ่งอยู่ข้างเทิงพุ่นพี่น้องข้างเทิงมันควายบาดเจ้าหมานอยู่มื้อนี้ไปหมานบ่ล่ะหมานเนาะ มีแต่ผู้มันหมานเนาะ ไปแล้วก็ออกเมื่อตัวบาดรถเป่าเลยพี่น้องนี่มื้อเช้าแกมาเต็มรถ ออกเมื่อนะครับ รถเป่าเมื่อแล้วหมานแล้วเขาเจ้าสู้นี่ โอ้ม่านได้จักเดือนจักมื้อแล้ว
5 เดือนแล้วครับ
โอ้ยมันสิม่าน2 เดือน20 เดือน
เท่าก็เดือนครับเมื่อซุ่มนี่
โอ้ <laughs> ม่านได้15 เดือนแล้วว่าซั่น โอ้ย จักบาทละบัง
อัน 26,500ครับ
โอ้ 26,500 เพิ่นคุยราคากันอยู่เพิ่นว่าม่านได้15 เดือนแล้วว่าซั่น รับประกันให้เลยแม่นบ่
รับประกันให้เลย
ถ้ามันเสื่องติดเอามาขึ้น
แล้วกี่มาขึ้นเลยครับ
เพิ่มเงินให้พ่อมันบ่
ครับผมนี่ได้งัวแค่เด้อ
โอ้
เลยมาของแก่
ต้องนี่เนาะ
ครับตะกี้ไล่ซื้อกัน40,000 50,000เดี๋ยวนี้บ่เอาปานนั้นครับเอา 8,000
บ่ 8,000บ่นี่
ครับ
เพิ่นว่างัวแคะเด้บ่
2 ปีกว่าแล้วครับ
ได้2 ปีกว่าล่ะ
ครับ
เพิ่นว่า8
มันงัวเมียขึ้นมันสร้างบ่ได้แม่
โอ้งัวเถิกบ่
ครับว่าเถอะ
8,000เนาะราคาห้องบ่นี่ หรือราคาขาย
มองเอาเลย
มองเอาเลยเนาะ
ครับ
เบอร์เฮาเด้บัง
098
098
962
962
2718ครับ
2718เอาพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อสายย่อสายแคะเพิ่นว่า
สายแค่ครับ
เอา 8,000เนาะมองเอาเนาะ
8,000ครับบ่เอา40,000 50,000สมัยตะกี้หรอก
โทรด่วนๆพี่น้องโทรมาด่วน
2 ปี
8,000นะครับผม
ๆ 8,000บ่นี่ ห่วย คือแลแบงซั่น 8,000บ่ตินี่ โอ้ตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่
โอ้เพิ่นว่า 8,000ราคาห้องบ่นี่
ครับผม
ราคาห้องยังต่อได้เนาะนี่เพิ่นว่า 8,000ว่าซั่นเบอร์ติดต่อเฮาศูนย์หยังเนาะ
093
093
486
486
5202
5202เอาพี่น้องผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามา สอบถามต่อรองเอาไปใส่ยาพี่น้องมันยังจอยอยู่ดอกจะได้ก็อ้วนดอก ขาย10เดียว ซื้อเพิ่นไปเลี้ยงบ่ ต้องเลี้ยงไปคุณว่าโอ้สายคุณ
ไปถามหัวหันน้ำลูกมัน
เบิดพอดี
หมด
เดี๋ยวรอรอบหน้าเอามาเช้าบ่ได้เอามาเออกูเลือกข้ามมาไปอยู่พระ
เขาโดนพ่ออยู่บ่
ดอนห้อยนัดนี่สิบ่ได้เข้าเพราะว่ามันมีคิวไปทางไซว่าน เอาทางเดือนละครับบ่แม่นบ่ว่าลูกค้าสร้างของก็ต้องไปพี่ก่อน น่าจะมีทีมงานเข้าไป ถ้าเอาอยู่บ้านพุ่นละคุณละคำ
คนละคำดีกว่า
มันยังใกล้เนาะ เพิ่นไปส่งบ่ล่ะ โอ้ส่งอยู่เนาะ มื้อนึงบ่ติ
ไปส่งขึ้นรถพุ่นละเอา
โอ้ส่ง <laughs> ส่งขึ้นรถให้ติ
ขึ้นรถให้เลี้ยงลูกหาพัน
โอ้เดี๋ยวลูกมันหาปัญหาเพิ่นว่า ลูกมันนี่
ใช้งาน
จักบาทล่ะเอา4,500ฐานเรายาก เฮาไปยังฤทธิ์บ่
เอาไป
โอ้
มากครับ
ไปกันนั่นละไปไปดีๆด้วย
นี่เนาะ4,500พญาฤทธิ์เพิ่นให้แล้วนี่ ขายบ่ได้ว่าซั่น
เอา4,600เอาประมูลเลย
เพิ่นว่า4,500ว่าซั่น
4,600
6,500
มีแต่กำไรบ่
มันได้กำไรแม่มันล่ะเด้เนาะ
ซื้อไปยัง
โอ้ยพยาบาลมารูปแห้งตัวนี้ก็ขายทุกไปแล้วนี่ซื้อ15,000ขายหมื่นเดียว
แม่เราขายไอ้น้ำมันกันนะ
เนาะ
รูปดอกบ่รูปดอก
ขายไปน้ำกันโลดนี่น่ะ
ตัวนี้ก็ขายรูปอีกเลย
ขายรูปโลดไม่ได้รูปล่ะ
ตัวนี้ขายรูปเลย5,500
5,500
ค่าตัวเลย
โอ้ยละฟ้าวขายไปหยังเราสิหนีเด้นั่น
เอาขายไหมขายไหม
ขายแม่เพิ่นสิหนีเด้นั่นน่ะ
รูปบ่รูปตัวนี้ก็ขายรูป
พ่อใหญ่นี่ฮะให้4,500นึงน่ะเพิ่นให้5,500นั่นเด้เนาะ
ได้บ่
เพิ่นให้สูงกว่าหมู่นี่นั่นน่ะ
ให้ 5,500
อันนี้
นั่นแหละเราให้ 5,000
รูปยาพันแล้ว
5,500 เลยเว้ย
ตัวนี้ก็รูป 500 นี่
รูป 500 ตัวนี้รูป 1,000 ขายอยู่
ขายอยู่รูป 1,000
ลบตลอดเนาะเจ้านี่เนาะ แต่ว่ามาตลอดเด้ แต่ว่าอยู่ ลบตลอด แต่ว่ามาตลอดเนี่ย ข้อยเงือดอยู่
เพื่อหน้าน้ำแหน่ติ
ไปบ่ไป
เนาะ เพื่อข้างหน้านะเว้ย เอาผู้เดียวเบิดผู้เดียวเด้ ต้องปั่นหมู่นำเด้ เออ
เอา
เอาเงินให้เรา เงินให้เราโลด
60 มาเอารถไปเลยมันกันอยู่
มันได้ขายแล้ว ขายแล้วโลด ยัดเข้าไป
แม่มัน
เออ ไป ไป จูงเอา จูงงัวบัดนี้ เอา ขายโลดพ่อ ขายโลด กำนะมือนั่น กำเขาแน่มือนั่น กำ ยายเบ กำ เออ ไปเอา เจ้าเอางัวบัดนี้ ว้าย
ขายกับบ่ขาย
สิขายกับบ่ขาย สิกลืนกับบ่กลืนบัดนี้ เฮ็ดจะรออยู่บัดนี้ เอา เอาเงินเมือ อย่าเอา เขากองเชียร์หลายแท้ มื้อนี้ มื้อนี้เขาเจ้าเชียร์ขายเบิดได้เดือนนี้ บ่ได้เชียร์ให้เอาไว้ได้เดือนนี้ เนาะ หันนักมวยให้กองเชียร์หลายปานนี้ต้องตีเนาะ อันนั้นบ่ตีไป
บ่แพ้ก็ชนะ
บ่แพ้ก็ชนะเท่านั้นตัว ไอ้เราเพิ่มเขาอีก 200 นั่น ให้อีก 200
ตั้งเมียมันเล่นไพ่อะนะ
โอ้ เราจะซื้อเงินนี้ไว้สร้างเมียเล่นไพ่ว่าซะ เอาให้เรา งัวพิการบ่มีเขา
บ่พิการดอก
บ่ <laughs> มันบ่มีเขาน่ะแหม โอ้ งัวรุ่นธรรมชาติตัวนี้แหม เท่าใดราคาเพิ่นนี่
42
โอ้ 42,000 ม่านบ่
ม่าน
ประกันท้องเนาะ
ประกันท้อง
โอ้ สูงประมาณ 150 ฮอดบ่
165
165 ได้ลูกจักเทื่อไปนี่
ได้เนาะ
โอ้ เคยได้ลูกมาแล้วแม่นบ่
งามคือเวทนี่
โอ้ หางก็ยาวเนาะ พุ้นน่ะ หาง 165 เพิ่นว่า ราคาเท่าไหร่ก็
42,000
42,000 ราคาฮ้องต่อได้เด้เนาะ
ฮ้องต่อได้หมดมื้อ
ของพ่อใหญ่ปี เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์หยังบาดนี่
098
098
108
108
4701
4701 อ่ะ ราคาฮ้องต่อเอา อันแม่ลูกนี่เด้ซั่น
แม่ลูก 36
อันนี้ก็ 36,000 เนาะ นี่ สีแดงกระแดงพี่น้อง สีแดงๆ เลยนี่ 36,000 เพิ่นว่า นี่ เอาผู้ใดสนใจโทรไวๆ พี่น้อง ของพ่อใหญ่ปีเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยปีเด้อ เอาโทรเข้ามาโลด